Happy Valentine วันนี้กุหลาบแพงแพงช็อกโกแลตก็อ้วนกล้วยแล้วกันรักนะจุ๊บจุ๊บเออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปริมสองแปดแปดปรบมือครับ อุ้ย อุ้ย หกโมงยี่สิบหกนาทีคุณผู้ชมก็ซัดเอ็มร้อยไปขวดนึงก่อนถ่ายคลิปอะ <laughs> นี่หมดเลยนะนะนี่หมดเลยซัดจนหมดเลยคุณผู้ชม คือติดตามอย่างใกล้ชิดเลยคุณผู้ชมสำหรับโหนกระแสนะครับผมที่ว่ามี แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะครับผมเอาน้ำร้อนไปลาดและล่าสุดเนี่ยก็มีคนที่แบบอยู่ในเหตุการณ์ผมเขาอ้างตัวนะว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นพวกเดียวกับคนที่เอาน้ำร้อนเนี่ยไปลาดไม่ใช่นะคือเขาขู่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะโดนทำร้ายก็เลยต้องไปเขาบอกว่าถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยจะซวยก็เลยยืนถ่ายคลิปวิดีโอให้อะไรเงี้ยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยออกมาฟอกตัวหรือเปล่าเนี่ยมาออกรายการโหนกระแสนี่หวังให้กระแสสังคมมันเบาลงใช่ไหมโหแต่อันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยนะที่นั่งอยู่ในรายการโหนกระแสแจ่มทุกคนนะ <laughs> กูเดินสวนคือกูไม่รู้แบบดีเหมือนกันนะคุณเนี่ย <laughs> ไปติดตามกันได้ผมก็ไม่รู้นะว่าวันที่ปล่อยพักสมองเนี่ยกระแสมันจะเบาลงไหมนะครับหรือว่าจบกระแสไปแล้วแต่ ผมดูอยู่แล้วแบบกำหมัดอ่ะก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มารายการพักสมองหกโมงเช้าเนี่ยเบอร์เบอร์หน่อยนะ ไปซ้อมกินขนมไหมหนมนะ ทั้งพี่กัน ทั้งพี่หนุ่มโอ้โหแต่ละคนปั่นไม่หยุดเลยผมนั่งดูผมนั่งดูในรายการเผลอไม่ได้เผลอไปยื่นหนมให้อ่ะอืมจะรู้ไหมเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยเขาจัดตัดผมหมดเลยนะโอ้โหนี่เขาก็กลัวไงเขากลัวว่า <laughs> จะต้องเข้าไปอยู่ในคุกจริงๆไงเพราะว่าโอ้โหคดีมันก็ร้ายแรงนะคุณผู้ชมนะภาพวงจรปิดมันก็เยอะไงนึกออกมาโอ้โหแล้วคนที่บุกไปทำร้ายเนี่ยก็ถึงขั้นนะขึ้นไปบุกถึงห้องเขาเลยอะแล้วก็เอานกต่อไปพูดว่าแบบเออเพื่อนมาหาไม่เปิดประตูให้หน่อยเหรอสรุปเปิดประตูไปพุ่งเขาจะไปทำร้ายเขาวิ่งสวนออกมา นี่หนมนะ โอ้โหดูคอมเมนต์นี่เข้าซ่องเจพรเลยโอ้โหซ่องเจพร โอ้โหคอมเมนต์ไปแบบทหารราบเลยฮะ เจ้าคอมเมนต์ ไอ้อะไรเนี่ยเรียบร้อยกูเรดาร์พังแล้วเนี่ย ที่ผมบอกอะไปออกในรายการดูไม่ออกเลยคุณผู้ชมคือสวยจริงอะไรเอ่ยบางอันก็สั้นบางอันก็ยาวบางอันก็เล็กบางอันก็ใหญ่บางอันก็เบซ้ายบางอันก็เบขวาบางอันก็ตรงถนน อี ทำไมอะชีวิตมนุษย์มันต้องการอะไรมากกว่านี้อีกวะ บางอันเล็กบางอันใหญ่บางอันสั้นบางอันยาวบางอันแบบเบซ้ายเบขวาก็มีอีฮะ สมปอนว่ะ ไม่ผิดนะทำไมอ่ะ ก็ไอ้ไง โอ้โหนี่ตำนานเลยครับ ผมเคยคิดด้วยนะว่าพี่ยอดอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแกเคยเป็นช่างแอร์มาก่อน จริงเหมือนนะครับคือผู้ชายผมยาวก็ในประเทศเราก็มีไม่กี่คนพี่ยอดก็หนึ่งในนั้นนะนะโอ้โหแล้วทรงเอยรูปร่างผิวพรรณรูปถึงหน้าตาคือคือเหมือนมากคุณผู้ชมผมไม่เล็กไม่งอกไม่ชิ้นไม่ผักไม่ได้ คลาสสิกคลาสสิกจัด มีคอมเมนต์เข้ามายืนยันด้วยแว็บแรกผิด ทุกแว็บฮะ เหมือนจริง นี่คือสิ่งที่พ่อแม่เห็นเราตอนแก้ปัญหามือถือให้พวกเขา ถ้าไม่ติดเกมก่อนนะผมเป็นโทนี่สตาร์กนะฮะ ล่าสุดแม่ผมอยู่สามพรานผมอยู่นนทบุรีบางใหญ่แม่ผมขับรถจากสามพรานเพื่อมาให้ผมกดปุ่มเปิดเสียงให้เสียงมือถือมันปิดอยู่ มาถึงโวยวายเลยปิมมือถือแม่เป็นไรไม่รู้อ่ะใครโทรมาเนี่ยมันไม่มีเสียงเลยเอาดูหน่อยดิเพิ่งซื้อนะฉันเลยไม่อยากใช้หรอกยี่ห้อเนี้ยมันใช้ยากเนี่ยประกงประกันมันก็หมดแล้วผมกดเนี่ยตรงเนี้ย ปุ่มเปิดเสียงอะ นี่ไงแม่เวลาดูมือถือต้องดูอย่างนี้นะดูดูดูระยะนี่นะ อ่าไหนไหนลองโทรมาดิผมก็โทรไปตริงเออได้เลยนี่แม่กลับก่อนละฮะ อะไรอะไร รู้ไหมเธอเป็นผู้ชายคนแรกของเราเลยนะดีใจจังที่เป็นคนไทยอ่ะ ปกติเราเจอคองโกอะ อันนี้ไม่ได้บอกให้สู้นะไม่ใช่บอกว่าสู้ๆนะทุกคนไม่อะ ขนาดนะ มึงจะใหญ่ไปไหนวะเออ โอ้ยแล้วดูชื่อเฟซรักคืออะไรกับผู้ชายที่ชื่อ Facebook ว่ารักที่บอกหลอกมากี่คน โอ้ยคบเพื่อลอกการบ้านนะรุ่นเนี้ย รักวุ่นวุ่นของวัยรุ่นปหนึ่งนะ เด็กสมัยนี้นะถ้าย้อนเวลากลับไปนะยุคผมมันยังไม่มีโซเชียลเนอะยังไม่มีมือถืออะไรเงี้ยก็นั่งเล่นพ่อแม่ลูกกันยุคนั้นน่ะกูเล่นเป็นแม่ฮะ คุณค่ะ จับนี่จับเน็กไทนะมีมีเน็กไทด้วยนะวันนี้เหนื่อยไหมคะ กูเล่นเป็นแม่ฉันรั่ว เมื่อก่อนผมเป็นเด็กที่จนมากๆแต่ทุกวันนี้ผมเป็นผู้ใหญ่ที่จนมากๆเลยฮะ ขอจับมือหน่อยฮะ แบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยฮะ และในวันหน้าผมอาจจะเป็นกำนันที่จนมากๆเช่นกันอะไรอ่ะอ๋อผู้ใหญ่กำนันนะ ในชีวิตแต่งงานยี่สิบปีผมไม่เคยเถียงภรรยาเลยสักครั้งผมกลัวผมตาย ดีแล้วพี่ ดีแล้ว จริงๆเขาเป็นผู้หญิงอะเราเป็นผู้ชายอะไรยอมได้ก็ต้องยอมครับคนเรามันรักกันมันอยู่ด้วยกันนะเรื่องของครอบครัวการให้อภัยคือสิ่งสำคัญนะครับยอมได้ก็ยอมยอมไม่ได้ก็อย่าไปเถียง ไอ้เหี้ยตายมามันไม่คุ้มอะโอ้โหมึงเห็นกล้ามแขนกล้ามขาไหมฮะโอ้โหอย่าว่าแต่ต่อยเลยฮะตบหน้ากูเนี่ยฟันกูก็หลุด โอ้ยชื่อร้าน ไอ้เหี้ยชื่อร้านมันชื่อร้านมันโหดเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะสุเหร่าหมูกระทะน้ำจิ้มรสเด็ดคุณผู้ชมโอ้โหนี่มีคนมาโฆษณาเพิ่มเติมครับหมูหันบังโจ้ฮะ แล้วมึงดูแต่ละคอมเมนต์ดิความอร่อยอยู่ในใจจนต้องบอกต่อโจ๊กฮาลาลนะ หมูกินผักนี่เนื้อหมูก็มาจากผักนั่นแหละคิดมากเออว่าหมูกินผักนี่ว่าเออเออเอออะไรอะ ขออภัยที่แช่ขวาลองแช่ตู้เย็นแล้วมันแช่ไม่ได้โอ้โห ไอ้ไม่ใช่ไอ้เยี่ยมจริงๆเลยฮะโอ้โห นี่ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ โอ้โห อย่างมันเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆโอ้โหแล้วไม่มีป้ายด้วยนะ ถือว่ารู้เหลี่ยม จะได้แบบไปแจ้งไม่ได้ไง ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายอะเราถ่ายรูปไปแจ้งเนี่ยแจ้งจราจรในแอปเนี่ยเราก็ได้เงินส่วนแบ่งมาด้วยนะเออนี่เอาป้ายออกกันเลยโอ้โห สุดยอด นี่ของขวัญวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมนะครับเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเองนะวาเลนไทน์นะยังไงก็รักนะ ใครได้นี่ ดีใจตายโหงเลยอะ <laughs> จริงนะ เนี่ยถ้ามีคนซื้อให้ผมนะโอ้โหมันชื่นใจจริงถึงเราจะยังไงเขาก็รักนะเออมันดีนะเออเออมันอบอุ่นนะ กูยังสงสัยว่าเรียนเพื่อ เรียนเพื่อฮะไม่เข้าใจผมก็เรียนนะตอนเด็กอะผมลืมไปหมดแล้วจะมีจีบด้วยอะถ้าจำไม่ผิดอะจีบชีดจ้วงแทงเออเพื่อทำไมเวลามีโจรมากูต้องบอกให้เขารอใช่ไหมคุณโจรแป๊บนึงเข้ามาเลย โอ้โหอ่านคอมเมนต์ก็ชื่นใจดีค่ะนักเรียนจะได้ทักษะการป้องกันตัวซื้อสเปรย์พริกไทยดีกว่า จริงๆ คุณผู้ชมได้ดูข่าวไหมอันนี้คือภาพจริงนะคุณผู้ชมเออยกเว้นตัวละครเกมไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่ภาพจริงรถเมล์ยกล้ออย่างนี้เลยออกข่าวหลายช่องมากนะครับยังกับ จี ที เอ งบสามร้อยหาแฟนให้จริงใจอ่ะ โอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่มยังมีสี่ร้อยนะเอ็งเก็บเงินเพิ่มหน่อยไหมสี่ร้อยเอ็งเก็บอ่ะสมมติเอ็งเก็บได้เดือนละร้อยห้าร้อยหกร้อยเอ็งถ้าเอาดีๆหน่อยอ่ะเอ็งเก็บเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งถึงพันห้าพันห้าได้ตัวดีๆนะ มีคนคอมเมนต์ทักค่ะ วันนายุกวันนายุกยิกวันนายุกยิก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 ยุก อะไร จี เอ็ม มาตามตัว ไอ้มีมที่กูเห็นบ่อยมากนี่คือกูและนี่คือแม่กูอะ ไอ้ตีเจ็บเนี่ยไม่เคยว่าเลยจะเอาไม้มาตีจะอะไรมาตีเนี่ยไม่เคยว่าแต่มันอายอะเวลาจะตีเนี่ยกลับไปตีกันที่บ้านได้ไหม เออคุณหมอแย่แล้วค่ะคนไข้ชักในห้องน้ำอ๋อปกติหมอก็ทำบ่อยๆ ไอ้หมอคนละชักนะ ไม่ชักเงี้ยหมอ คนละชักแล้วมึงชักบ่อยจริงไหมเนี่ยหมอ กูจะบ้าวะ กลางวันและนี่คือกลางคืนโปเต้ห่อเดียวอยู่ ตรวจพบเจ้าอาวาสใจดีเปลี่ยนชุดทำพิธีให้พรสิกาอย่างแนบชิดช่างน่ายกย่องจริงๆ นายไอ้นะ โปเต้กับอาตมาอะไรน่าทานกว่ากันแฮชแท็กเจริญคล้ายคลึงนะ ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ หยาดไก่ยี่อันนี้ไก่เยี่ยวอะ อย่าคอมเมนต์ที่หยด อีหยดนะ สนับสนุนโดยน้ำมันลอนสันนะ เหนื่อยวะไอ้คนมัน โอ้ย Happy Valentine วันนี้กุหลาบแพงแพงช็อกโกแลตก็อ้วนกล้วยแล้วกันรักนะจุ๊บจุ๊บเออ ดีนะไอ้อย่างน้อยกินได้ดอกกุหลาบเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวมันก็เฉาอะถูกไหมไปโรงเรียนเนี่ยให้กันเด็กๆนักเรียนให้กันสาววาเลนไทน์นะอ่ะชอบใครก็ซื้อไปให้เขาเขากลับมาบ้านก็แห้งเฉาอ่ะกล้วยเนี่ยอ่ะได้กินเผลอๆเอาไปฝากพ่อฝากแม่ด้วย มึงจำไอ้หนุ่มที่มาส่งแก๊สบ้านกูประจำได้ปะที่ว่าเจ้าชู้พาหญิงมานอนไม่ซ้ำอ่ะความลับมันคือไอ้จุดจู้มันเล็กเท่านิ้วก้อย <laughs> มึงรู้ได้ไงใครบอกมึงเชื่อถือได้แค่ไหนเมียกูบอก นี่น่าเชื่อถือเนี่ย อ่ะพันนี้แต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมสำหรับรายการพักสมองนะ หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มเหมือนเดิมที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย subscribe ช่องที่สำคัญเรื่องกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ